สวัสดีเจ้า วันนี้พาคุณผู้ชมนะเจ้า มาชมโครงการที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เหมือนกันนะเจ้า โครงการบ้านเพลินแทมมารีนะเจ้า อยู่ที่แม่โจ้นะเจ้า อยู่หลังมอแม่โจ้ใกล้ๆนี่เลยนะเจ้า โครงการนี้อยู่หมู่บ้านเกษตรพัฒนา ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า อยู่ในใกล้เคียงกับสถานที่เนาะ มีเทศบาลตำบลป่าไผ่นะเจ้า มอแม่โจ้เนาะ โรงพยาบาลสันทรายนะคะ แล้วก็มีมินิบิ๊กซีเซเว่นใกล้ตลาดป่าเหมือดตัวนะเจ้าอ่ามาดูตัวบ้านกันเลยนะเจ้า แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านสองชั้นสไตล์ contemporary นะคะ มีขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวาเจ้า พื้นที่นี้นะคะจะปามาดูเนาะโซนสวนของเฮา ทางโครงการเปิ้นก็จะปูหญ้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถอ่าสร้างบ้านแหมหลังได้เลยนะเจ้า แล้วก็จะเป็นจัดสวนหย่อมหรือว่าทำกิจการเพิ่มเติมได้เลยนะเจ้า มีพื้นที่ที่กว้างขนาดเลยนะเจ้า เดี๋ยวจะปามาดูโรงจอดรถกันเลยนะคะ ทางโครงการเปิ้นก็จะเทถนนคอนกรีตตั้งแต่ปากประตูเข้ามาตังในเลยนะเจ้า ส่วนตังในนี้จะเป็นโรงจอดรถนะเจ้า จะมีจอดรถได้สองการ แล้วก็ที่เหลือถนนคอนกรีตตังข้างนี้ลูกค้าสามารถต่อเติมมุงหลังคา แล้วแปลงโรงจอดรถเพิ่มได้ถึงหกถึงเจ็ดกันเลยนะเจ้า เดี๋ยวจะพามาดูบริเวณรอบบ้านกันเลยนะเจ้า อันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะเจ้า เดินมาก็จะมีมีพื้นที่สีเขียวเล็กน้อย ลูกค้าสามารถตกแต่งปลูกต้นไม้รอบบ้านได้เลยนะเจ้า มาเจอโครงการเปิ้ลก็จะแถมถังน้ำสำรองให้นะคะ หนึ่งพัน ลิตรเจ้า แล้วก็จะมีปั๊มน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ของฮิตาชิให้ตัวนะเจ้า จุดนี้จะเป็นบริเวณจุดซักล้างนะเจ้าที่ติดจากตัวบ้าน เปิดจากประตูห้องครัวตังในออกมาก็จะเจอจุดซักล้างตรงนี้เลยนะเจ้า ทางโครงการเปิ้ลก็จะวางระบบประปาให้เรียบร้อย มีท่อน้ำทิ้งนะเจ้า แล้วก็มีเดินท่อประปารอบบ้านให้เรียบร้อยเลยนะเจ้า ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า เอ๊ะน้ำจะไหลไปตรงไหน หรือว่าจะท่วมไปตรงไหนก่อนนะคะ โครงการเปิ้ลได้วางระบบประปาไว้ให้หมดแล้วเลยเจ้า นี่นะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนหย่อม มีขนาดที่กว้างขวางมากเลยนะเจ้า ลูกค้าสามารถสร้างบ้านให้ลูกหลานในอนาคตตั้งหน้าแหมแหมหลังหนึ่งยังได้เลยนะเจ้า หรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวเนาะทำโรงงานหรือว่าทำออฟฟิศยังได้เลยนะคะ แล้วก็จะสามารถจัดสวนหย่อมเป็นที่พักผ่อนได้เลยนะเจ้า บริเวณนี้สามารถทำได้หลากหลายอย่างมากเลยนะคะ ลูกค้าชอบก็ค่ะแบบนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวานะคะบ่มีที่ไหนแล้วเจ้า อยู่ที่โครงการบ้านเพลินแทมมารีนเลยเจ้า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันก่อนนะเจ้า เปิดมาก็จะเจอห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นเป็นห้องแรกเลยนะเจ้า โครงการเบิ้ลก็จะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ขึ้นหมดเลยนะคะ จะมีตู้วางทีวีนะคะ แล้วก็โซฟาเจ้า แถมผ้าม่านให้ตัวนะเจ้าโครงการนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับที่แขกที่มาแอ่วบ้านเฮาเนาะ แล้วก็จะเอามานั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยเจ้า จุดนี้นะคะก็จะเอาไว้โชว์ของได้จะเป็นทีวีนะเจ้า หรือว่าจะเป็นเครื่องตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆ ที่ลูกค้าอยากจะโชว์ภายในตัวบ้านนะเจ้า ก็สามารถซื้อเข้ามาตกแต่งให้สวยงามได้เลยเจ้า จุดถัดมาก็จะเป็นโซนอาหารนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็มีแสงไฟส่องสว่างให้ลูกค้านะเจ้า ถ้าลูกค้าบ่ชอบจะวางโต๊ะอาหารอาจจะเอาเป็นปรับเปลี่ยนเป็นห้องอ่านหนังสือหรือว่าห้องนั่งเล่นของละอ่อนน้อยก็ได้นะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปก่อนเลยนะเจ้า ตามมาเลยเจ้า โซนนี้จะเป็นห้องครัวนะเจ้า เปิ้นทางโครงการเปิ้นก็จะแถมเคาน์เตอร์นะเจ้า แล้วก็มี built-in ตู้ฮื้อ แล้วก็มีแถมฮูดดูดควันฮื้อตัวนะเจ้า ซิงค์ล้างจานนะเจ้า แล้วก็จะมีตู้เก็บของเนาะ อันนี้จะเป็นช่องไว้แก๊สนะเจ้า ตู้นี้นะคะ ลูกค้ากดดันเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟสวิตช์ฮื้อตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ชั้นล่างแล้วเรามีห้องนอนแถมห้องนึงนะคะ เดี๋ยวปาไปดูกันเลยเจ้า ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ สามารถเอาไว้กับผู้สูงวัยนะคะ แล้วก็ให้แขกที่มาแอ่วบ้านเฮาเนาะ สามารถนอนพักห้องนี้ได้เลย ผู้สูงวัยก็เหมาะสมมากเลยนะ ที่แบบสามารถเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองได้ก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องรับรองได้เลยเจ้า ห้องนี้นะคะ สามารถเห็นวิวสนามหญ้าข้างนอกได้เลยนะเจ้า เขียวขจีสวยงามขนาดเลยเจ้า ลมก็เย็นด้วยนะเจ้า เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำชั้นลุ่มกันนะเจ้า ห้องน้ำทางโครงการมันก็แยกโซนให้เลยเจ้า โซนแห้งโซนเปียกนะคะ วัสดุสุขภัณฑ์ก็เป็นของอเมริกันสแตนดาร์ดนะคะ แล้วก็อ่างน้ำจะเป็นของรัสแลนนะเจ้า แล้วก็มาดูห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ นี้ลูกค้าสามารถเอาเก็บของเครื่องมือช่าง หรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดสามารถเอาเก็บไว้ใน ใต้ห้องนี้ได้เลยนะคะ ห้องนี้ก็กว้างขวางมากเลยนะเจ้า มีติดไฟให้แสงสว่างเรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยนะเจ้า ทางโครงการของเรานะเจ้า ตรงทางขึ้นบันไดนี้เนาะ บันไดนี่เราใช้เป็นสแตนเลสนะคะ ทางขึ้นมีขึ้นไปชั้นสองเนาะ แล้วก็มีโคมไฟเป็นโคมไฟระย้า สามารถส่องแสงสว่างให้แล้วก็ปลอดภัยอันตรายในการระหว่างเดินขึ้นไปชั้นสองนะเจ้า ตัวมาเลยเจ้า เจ้าก็ขึ้นมาชั้นสองแล้วเนาะ ชั้นสองของเราอ่ะจะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง master bedroom กันก่อนเลยนะเจ้า ตัวมาเลยเจ้า เปิดมาเจอห้องนอนนะคะ ทางโครงการนี้ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เป็นห้อง master bedroom ห้องนอนนี้จะมีขนาดกว้างอยู่เจ็ดเมตร ทางโครงการเปิ้นก็ built-in ให้เรียบร้อยนะคะ มีผ้าม่านเตียงนะคะ เตียงนี่ขนาดหกฟุตนะคะ ก่อนทั้งหมดนี้เราสั่งมาจาก Index Racing Mall นะคะ เตียงนี้เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ จะได้สบายเลยเจ้าห้องนี้ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะเจ้า ห้องน้ำก็เหมือนกัน มีขนาดกว้าง โครงการเปิ้นก็แยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยนะเจ้า ทางโครงการเปิ้นก็จะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกเทมเพอร์กลาสเนาะ ตกแต่งให้สวยงามเลยเจ้า ถัดมานะคะจะเป็นตรงนี้จะจัดโซนไว้ให้เป็นโซนนั่งเล่น สามารถอ่านหนังสือดูทีวีได้นะคะ ด้านนอกก็จะเห็นเป็นวิวพื้นที่สีเขียวสนามหญ้าของโครงการที่เราเต็มให้สำหรับแปลงนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะเจ้า มองเห็นคันคลอง มองเห็นรถ มองเห็นตั้งนอกได้สวยงามเลยเจ้า แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ตัวนะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้าสี่ประตูนะคะ มีขนาดที่กว้างใหญ่นะคะ อันนี้สามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้า เก็บอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราอยากให้จัดระเบียบเรียบร้อยเป็นได้เลยนะเจ้า เป็นตู้ขนาดกว้างมากเลยนะคะ มีแต่ละชั้นละชั้นแล้วก็มีเป็นอ่าเป็นช่องเป็นช่องสามารถพับเก็บผ้าของลูกของหลานของเราได้ตัวนะเจ้า ถัดมาด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหันวิวเหมือนกันนะคะ อันนี้เนาะ เปิดหน้าต่างมาก็จะเจอวิวเป็นของอ่าโซนของป่าเขาหมู่บ้านนะคะ ก็จะเห็นชัดมากลมโกกเย็นตัวนะเจ้า แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งฮื้อมีขนาดที่กว้าง สามารถเก็บของอุปกรณ์อะไรอย่างได้เยอะแยะมากมายเลยนะเจ้า มีด้วยกันอยู่สองช่องนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเอาไว้เก็บของใช้เนาะเก็บเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับความสวยความงามของเฮานะเจ้า ต่อมามาดูโซนระเบียงกันนะเจ้า โซนนี้ก็เป็นจุดเด่นของโครงการเหมือนกันนะเจ้า มีแถมระเบียงฮื้อโตย บรรยากาศนี่เกินร้อยขนาดเลยเจ้าคุณผู้ชม ระเบียงนี้ก็จะเป็นรูปตัว L มีขนาดพื้นที่ที่กว้างขวางขนาดเลยนะเจ้า บางคนป่นกับใจต่อเติมเนาะ สามารถเสริมแต่งออกมาเป็นแหมห้องได้เลยนะเจ้า ขนาดกว้างมาก มีลูกค้าบางคนนะเจ้าเพิ่นบอกว่าโอ้มากินหมูกระทะตังบนนี่ก็น่าจะม่วนอีนะเจ้า ได้หมดเลยเจ้า ต่อมาจะเป็นห้องนอนที่สองนะคะตัวมาดูกันเลยเลยเจ้า ห้องนอนนี้จะมีขนาดสามเมตรคูณสามเมตรนะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่กว้างขนาดเหมาะสำหรับลูกหลานของเรานะเจ้า หรือว่าจะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ห้องแต่งตัว ห้องเสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นห้องนอนห้องรับแขกแห่งห้องหนึ่งก็ได้เลยนะเจ้า ต่อไปมาดูห้องนอนห้องที่สามนะเจ้า เหมือนที่บอกไว้ว่าชั้นบนห้องมีสามห้องนะเจ้าตะกี้ปาไปดูห้อง master bedroom แล้วเนาะ อันนี้ห้องนอนที่สอง ต่อไปมาดูห้องนอนที่สามกันเลยเจ้า ห้องนอนนี้ก็จะขนาดน้อยกว่าตะกี้น้อยเนาะ เป็นห้องสามเมตรคูณสามเมตรนะเจ้า แต่จุดเด่นของห้องนี้ก็คือสามารถมองเห็นวิวตั้งลุ่มได้ชัดเจนแล้วก็สวยงามขนาดเลยเจ้า ลมดีขนาดเลยค่ะคุณผู้ชม ต่อไปห้องชั้นสองของเรานะเจ้าก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางของห้องเหมือนกันนะคะ ห้องนี้ก็จะเปิ้ลก็จะแยกโซนแห้งโซนเปียกขึ้นเหมือนกันนะคะ มาดูกันเลยเจ้า ทางโครงการนะเจ้าก็จะใช้วัสดุสุขภัณฑ์ของเป็น American Standard นะคะ อันนี้ก็จะแถมให้ฟรีเลยนะคะ เป็นกระจกเทมเปอร์กลาสแล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็สามารถโครงการเปิดทำช่องเก็บของไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นชั้นวางสบู่แชมพูหรือว่าอุปกรณ์อะไรอย่างของเราเลยค่ะ แล้วก็จะมีราวแขวนผ้าให้ตัวนะเจ้า เป็นจะได้พ่องเจ้าคุณผู้ชม พาชมโครงการบ้านเพลินแทมมารีนเรียบร้อยแล้ว พื้นที่นี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางวากว้างก็เจ้า ราคานี้หาที่ไหนมาได้เลยนะคะ เพียงแค่สี่ล้านเก้าแสนต่ออันนะเจ้า เปิดพร้อม built-in เฟอร์นิเจอร์แถมให้หมดเลยนะเจ้าลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนัดเข้ามาชม หรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางบ้านเพลินเชียงใหม่ หรือว่าทางช่องทางที่ขึ้นไว้ตรงบนนี้เลยนะเจ้า บ๊ายบาย